สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกันคือเก่านะห่างหายไปโดนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาตกปลานะครับ เพิ่งลงไปไม่แรกนะครับผม ก็รอลุ้นกันนะครับเนาะเบิดมือเบิดคืนละมื้อนี้ โอเคครับผม นาทอนครับนาทอน สู้เนี่ยครับสู้เนี่ย
เอ้า
ปลากระมังครับผมใจสวยๆอู้ ปอด นี่ก็ฝ่ามือมันตัวนี้ โอ้
กูไปออกกล่องเด้อ
ตึบเลยว่ะ
ว่าอยู่วัดนักตึงรถ โอเคครับผมรุ่นไม่ต่อไปครับ อีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว นาทอนคนเดิมครับผม
เอาดีเดี๋ยวไอ้ท่อน คนละเหี่ยวเหรอ
ไปยังคือเบา เบาแรงมุนเลยบ่
เป็นไงครับไม่นี่ โอ้บอยู่ครับ
ไปเนี่ย
โอ้อยู่บ่ ปลากระแยงครับผม นี่ละครับไม้ธรรมชาติมีทุกป่านะครับ
ไว้ใส่ในปลาขยี้
นี่ เอาใส่กระสังผมก็ได้ขั้นบ่เอานะ
โอ้มาทำมากินเห็ด
ครับผมมื้อนี้ครับ มากัน 3-4 คนนะครับเนาะนี่ พานหลอกคน นะครับ พานแมนนะครับเนาะพานแมน
มันหมดไปข้อ
ครับ
นี่พี่ทอน ไอ้ไงครับผม กินอีกแล้วบ่ ไหน เอาขึ้นมาโซ่ดู หยอกครับมันหยอก
โอ้แม่
ไปกินไปกิน
โอ้ แมวบ่ได้ว่าท่าน
มาทันครับ
แม่น มันคือบางแม่
ต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือเปล่า
โอ้ยว่าซั่นบ่แก
แม่นอยู่ใกล้พวกวัดเนาะ
งานเด็กช่วง
เฮ้ยไทยเขาจังหวะเมื่อกี้
อยู่กับบ่วัดป่าปลากินกับบ่วัด
มึงจะว่าตากินเจ้าของมาวัดสัน
ปลากินกับบ่วัดต่อ
ทอนแม่ทอน
โอ้ยใส่อีใส่
เอาแม่เร็วเร็วเร็ว อยู่นี่
วัดของเจ้าของมาอยู่วัดของผู้อื่นมาอยู่
โอ้ผมไม่ได้อยู่ใกล้ นี่ใกล้ใกล้ แล้ว เอ๊ครับมาอีกแล้วครับผม พี่ทอนครับพี่ทอน นี่ครับผมโอ้ตัวสวยๆครับผม
ยังแดงๆอยู่ครับ
โอเคครับรุ่นต่อไปครับ
แดง
กินเป็นเหงื่อแล้วเหรอวะ
ทำเพียงเยอะสูงเสีย
อันนี้นี่บ่ นี่บ่เห็นไหม
คิวแล้วแม่ล่ะ
เบาเว้นอีกแล้ว มาแล้วครับผ่านแมนครับผม มาน้ำกันครับตกน้ำกัน ช่วยกันวัด อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ปลายังปลายัง ปลายังหน่อยครับผม
ปลาเนี่ย
ปิ้งเข้าครับ
แก้วครับ
ครับเขา
กับเขาเศร้าครับผม มี ให้รุ่นทุก ชนิดครับ
นั่งอยู่นั่นถือเก้าอี้ไปนั่งเฝ้า
นะครับ สภาพ บรรยากาศไม้ตกปลานะครับ ของธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยว
พานแมนครับ มาแล้วมาแล้วงัดแล้ว
งัดแล้ว
กล่องมัวแต่ว่า
เล่นขวดเจอสิวะ
พี่ทางนี้
โอ้ของ ขั้นกลางมากัน
โอ้ยมาคายคลิปก็ได้เนาะ
รอดรอด
ผู้เอ้ยรถทีมรถที
นี่ ออกมาทางหน้า
ใช้งาม
สวยใช้สวยๆครับผม
มันยกไปยกอย่างเดียวเลยบ่
ตัวเรียก ปลากระมังใส่งาม
แม่นเต็มช่องเลย
ปลาคุปลาคุมันก็นั่นปลาคุ
สวยครับ
โอ้มันนั่งเด็กหน่อย
รุ่นต่อครับผม
มัน กัน
ปิ้งปลาครับ
เมียโทรมายังได้ป่ะ
ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม
เมียโทรมายังได้ป่ะ
ปิ้งปลากระมังใหญ่ๆครับ ใส่สวยๆ
โอ้ตีบอกแล้วว่า เป็นยังไง
อ๋อ ให้ยังกิน นั้นพออยู่กับนอนฮอด2 ทุ่ม
เบิ่งความมันของมันครับปลา ไข่ครับ นี่ครับไข่ปลา ตัวใหญ่สวยๆ
ไปหามน้ำไป
ขณะที่กำลัง ปิ้งปลานะครับปลากินขนาด
โอ้
เจแมนมาโซ่กล้องดู นี่ครับผม
กำลังครับผมกำลังครับใส่สวยๆ
กำมังครับผม
คุคุคุเอาลองคุ ทำไมทำไม
นี่ครับ ตัวสวยๆครับปิ้ง
อุตสา
ฟังคุณหรือฟังเขา
เอาครับ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มนะครับลุยกันต่อนะครับผม
เป็นหลักการตัวได้เป็นหลัก
พันล็อก เพิ่งกำลังเอาเสาขึ้นนะครับ
จับได้ตัวน้อยๆ
สองคนนะ
นี่ครับ
มีคน
ปลาตะเพียนนะครับผม เพียนแมวงามนะครับ ครับผม
พ่อหนามลงปานไปใส่เบ็ดเนี่ยช่วงมาใส่เบ็ดนะปุกปับปุกปับป่าอู้บักเอกจนบ่กล้าลงน้ำบ่กล้ามาใส่เบ็ดผู้เดียว ใส่อยู่มายามบ่กล้ามายามผู้เดียว ยามอยู่สี่ห้าหลังคอนหอดบวก ขามบวกมาบ่ใส่ ไปใส่มาบ่ยาม
เป็นยังไง
เบ็ดปลอมมัน ไม่
นี่เดือน
หืม
นี่เดือน
หมดแล้วเนี่ยถากมันแล้ว นั่งกันมา เจ็ดหลังเนาะเขามายามช่วงตีหนึ่งก็เพิ่นยางมาเพิ่นกินหมดทุกหลังเลย
แต่ลายอยู่กับพอฟังว่าแต่เขารอบเอง
อู้แถวนี้ลอกแถวนี้กินทุกหลังเลยนี่มันใส่ไปเลยนี่ เขาลักยามเขาลักยกเอา เขาใส่หลอดเขาถ่าย
เข้าใจว่า
ล็อกคือโบราณนั่นเหรอล็อก
เจ้าไว้ก็ขออยู่เด้อแหละเบิ่งแล้ว พอได้แค่ยึกนั่นแหละเจ้าไปแล้ว
ปลาสวยมัน
กินแม่นกินแห้ง ปลาตะเพียนกินแห้ง เพียนกับปลาสอย
มาแล้วครับนาทอน โซ่ฝีมืออีกแล้ว
เพียน
ตะเพียนครับผม
เพียน
นี่
เบิ่งเอา เพียนหน่อย เบ็ดคอเดียว
เด็ดคอเดียวครับผม
ใส่สองคอได้สามโต
บูม
สี่คือกัน
ได้ที่ยึกเหรอ เรื่องกินอะไรทั้งนี่นะร้อน
มาแล้วบ่
พันหน่อยกินวะนั่นพัน นาทอนอีกแล้วครับนาทอนอีกแล้ว นั่นติดต่อนะครับมันไม่ได้วัดป่านะครับ นี่ปลากระมังครับตัวนี้ สวย นั่นติดต่อนะครับ มันวัดป่านะครับมัน
ตัวโยนเขาฟังเท่านั้นโยนถามฟัง
โยนคำฟังครับผม
โยนถามฝากคุณ
นี่แหละปลากินบ่ มันยางเตียนบ่
จะเตะว่าสิงั้น
หล่อเขาคืออะไรเป็นเจ้าของ
<laughs>
หาฝันใหม่มาหาปลากระเบนไปแก้มเหล้าครั้งเดียว
นั่นเป็นไง
โอ้ได้ผลนี่เดียวโอ้โห ดึง
โอ้ เอาไป
เอาแล้วครับเอาแล้ว
มันยังล่ะปลาตะเพียนน้อยโอ้ยปลา
มาลุ้นน้ำกันครับว่าปลาอีหยังนี่
สอย สอย
ฮักบ่
โอ
โอ้้
โอ้ โอ
โอ้้มาอยู่ครับ
กำลังไฟตัดครับกำลังไฟตัด
ใส่ ประมาณ4 โลกว่านี่แหล้วครับ
โลกลัวเลยบ่
ประมาณ 4 โล4
มาแล้วครับ
โล 2ครับ โอ้ใหญ่ครับ
ประมาณหาโลนะครับ
เออ
ไปตั้ง
ฮัลโหล
เบ็ดเซียนผู้ครับเบ็ดเซียนผู้
บุ้ย
เอา
โซ่จากบาทเลยนะครับ
มาโซ่เจ้าของเลยบ่เจ้าของมาโซ่นี่บ่
นี่ครับเจ้าของเพิ่น
โอ้ตัดอยู่ค่ายเลย
โอ้คนมาตอดมาหาเลยว่ะ ตอดไปหาบักเอกบ่วะ ไปลงน้ำขนคนหลายว่ะ ปากบ่เว้าเลย แสดงว่าวินขนาดฟันอยู่นี่เนาะ
เจ้าอยู่ฟังอยู่
อ๋ออยู่กอนี่ล่ะนี่กอตัวนี้มันสิโค้งมานี่เด้
ยังคุยเพลิน
บ่ฟันซั่นบ่ คือลอยๆๆมาแท้
มาถึง ป้าคือเอาครับแถวะ
เอาเป็นเสียดเนาะ
นี่ล่ะอาทิตย์ที่แล้วช่วงกำลังสิกินข้าว
แดดเที่ยงเหมือน
เที่ยงปล่อย
ตะเพียนน้อยครับผมไม้ธรรมชาตินะครับ
โอ้ ปล่อยปล่อยปล่อยธรรมชาติปล่อยไว้ หน่อยปล่อยไว้ไง
โอ้
นอนกินน้ำนั่นบ่บ่เหี่ยว
งานนี้ยังอยู่ ปวดรู้
โอ้โห เอาเลยเอาเลย
ก็ดีเลยมาตั้งกล้องไว้
ก็ถือครับ
มันหย่อนมาให้อย่างไร
ถือว่า
ก็ถือเลย ถือหน่อย
ขึ้นมาก็ปล่อย
มันคือดึงเงี้ยง
ยังคู่หันละ คู่กันหันละ
ตะเพียน
กินแห้งเลย กินอยู่หลุมเดียวได้เนาะ อยู่เลยหรอ
เอาครับพานหลอกมาอีกแล้ว
พันหลอกพันหลอก พันหลอก พันหลอก
ปลายังครับสู้เนี่ยครับ
กำลังเต็มน้ำครับผม
ปลากระมังครับผม
ขอเหงือกครับ
นี่
ก็หลัง มันเข้าก็บ่กิน น้ำก่อยมันแห้ง
พอปากกันบ่เสียนครับ
เบิ่งครับเบิ่งครับบรรยากาศของ บ้านแถวบ้านเฮาอยู่ชลบุรีนะครับนี่ ของชลบุรีนะครับผม ได้เวลาเก็บแล้วครับผม ส่งงานครับผม นี่ของพานล็อกครับผม ปลากระมังครับ เบิ่งของพานแมนครับ
อะไรปนบ่
โอ้
เขาได้ปน
นี่มันไปกี่เดือดมั้ง
อยู่ไหมใส่
นี่ครับพานแมนตัวสวยๆครับ อุ้ยกระมังตัวใหญ่ นี่ครับ
พอได้ปนครับ
พอได้ปนครับ
พอได้ นะครับผลงานของ พานผู้ครับ เจ้าของช่อง บาวันบ้าน
ปลากระมังครับปลาตะเพียนไง นี่ครับ โอเคครับผมก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามไปเด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม